นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off โครงการครัวกลางพม.เราไม่ทิ้งกันเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายและประชาชนในชุมชนที่ขาดแคลนอาหารในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 โดยรับมอบวัตถุดิบในการประกอบอาหารได้แก่ข้าวสารผักสดและเนื้อไก่สดรวมทั้งข้าวกล่องจากภาคีเครือข่ายภาคเอกชนประชาสังคมและประชาชนพร้อมส่งต่อให้กับครัวกลางพม.ของชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนอกจากนี้มีการรับมอบเงินสดเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นและยารักษาโรคสำหรับศูนย์รับบริจาคกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อนำไปช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายและประชาชนที่เดือดร้อนต่อไปค่ะ ขอเชิญชวนท่านผู้ชมสามารถมาช่วยกันร่วมบริจาคเพื่อส่งต่อความช่วยเหลือให้กับกลุ่มเป้าหมายและประชาชนที่เดือดร้อนจากปัญหาทางสังคมและสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยสามารถร่วมบริจาคเงินและสิ่งของได้ที่ศูนย์รับบริจาคกระทรวงพม.อาคารกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการสะพานขาวกรุงเทพและโทรศัพท์ 02-659-6476 หรือติดต่อศูนย์ช่วยเหลือสังคมผ่านสายด่วนพม.โทร 1300 บริการฟรี 24 ชั่วโมงค่ะ